สวัสดีครับ มาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับ วันนี้ห้องเรียนครูติ๊กก็จะขอแนะนำ Google Lens ช่วยแก้โจทย์ยากๆนะครับ วิชาคณิตศาสตร์พร้อมขั้นตอนได้ง่ายๆด้วยมือถือนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะขอแนะนำในส่วนฟีเจอร์ที่ชื่อว่าการบ้าน ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยให้นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองหรือเพื่อนๆที่กำลังทำโจทย์คณิตศาสตร์นะครับให้บุตรหลานได้ดูนะครับหรือสอนการบ้านลูกนั่นเองนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ Google นั้นได้ใส่มาให้ใน Google Lens นะครับสามารถถอดโจทย์ที่ยากๆให้เป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับ พร้อมผลลัพธ์นะครับ เราสามารถนำเอาฟังก์ชัน การบ้านใน Google Lens เนี่ยไป ตรวจสอบคำตอบที่ เราทำคณิตศาสตร์แล้วออกมาถูกต้องไหมก็สามารถตรวจสอบหรือตรวจเช็คได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของ Google Lens ในส่วนของการบ้าน ซึ่งวันนี้ ครูติ๊กก็จะขอแนะนำนะครับ ก่อนจะไปรับชมการแนะนำ Google Lens ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับ Google Lens ช่วยแก้โจทย์ยากๆ วิชาคณิตศาสตร์กันได้เลยครับ เพียงแค่เรานำ Google Lens ไปส่องที่โจทย์คณิตศาสตร์ ผลลัพธ์และวิธีทำการได้มาของคำตอบก็จะปรากฏให้เราทราบทันทีทำให้เราได้รู้วิธีคิดและวิธีคำนวณทางคณิตศาสตร์อย่างแม่นยำ และได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเอง มาดูที่สมาร์ทโฟนของเรานะครับ เปิด Google Lens ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้ปัดเลื่อนไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะพบกับ ฟังก์ชันการบ้านนี่นะครับ ไอคอนก็จะเป็นรูปหมวกปริญญานะครับ จากนั้นเราก็เอา Google Lens ไปส่องที่โจทย์คณิตศาสตร์กันเลยครับ มาเริ่มง่ายๆกันก่อนนะครับ ที่วิธีบวกนะครับ เป็นโจทย์ป .3 นะครับเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ป .3 จากนั้นเราก็ถ่ายรูปนะครับ แชะนะครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเลือกนะครับ จะต้องการโจทย์ข้อไหนนะครับ เราก็เอากรอบตรงนี้นะครับ ไปครอบส่วนที่เราอยากจะให้เขาหาคำตอบนี่นะครับ พอครอบเสร็จแล้วรอผลลัพธ์สักครู่เดียวนะครับ เราก็จะได้มานะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ เราก็เลื่อนคำตอบขึ้นมานะครับ สไลด์มาด้านบน เราจะเห็นคำตอบก็คือ 896 นะครับ อันนี้เป็นวิธีบวกครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการลบบ้างนะครับ โดยใช้วิธีการเขียนใส่กระดาษนะครับ ผมก็เขียนเป็นจำนวนเลข 3,685 ลบด้วย 297 นะครับ จากนั้นเอา Google Lens ส่องไป แล้วก็กดโฟกัสเราก็นะครับจะได้แถบสีน้ำเงินคุมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นรอประมวลผลเรียบร้อยนะครับ เราก็ลูดขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นคำตอบก็คือ 3,388 ก็คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เราอยากรู้ว่าวิธีหาตัวเลขมาได้ยังไงนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นวิธีลบนะครับ เรายังไม่เห็นวิธีการทำงานอย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการต่อไปเราก็จะเห็นนะครับ ผมมีโจทย์คณิตศาสตร์มาให้เพื่อนๆลองคิดคำนวณกันดูนะครับ มีโจทย์มีอยู่ว่า6บวก3ลบ2บวก3ลบ7คูณ0เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ลองพอดวิดีโอแล้วก็ลองคิดคำนวณดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้ Google Lens ไปส่องนะครับ เพียงไม่กี่เสี้ยววินาทีเราจะได้คำตอบและผลลัพธ์ เราไปดูว่าผลลัพธ์กับที่เราคิดจะตรงกันไหมลองไปดูกันครับ เปิด Google Lens ขึ้นมานะครับ แล้วเอา Google Lens ไปส่องที่โจทย์คณิตศาสตร์ที่ อยู่ตรงหน้าเรานะครับ เอาโฟกัสไปให้อยู่ตรงกลางนะครับ กดปุ่มถ่ายรูปที่เป็นรูปหมวกนะครับ จากนั้นคำตอบก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราลูดขึ้นมานะครับ ลูดขึ้นไปด้านบน นะครับ เราก็จะได้คำตอบก็คือเท่ากับ 10 นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีวิธีการทำอย่างไรก็แตะที่ปุ่มนี้นะครับ ก็จะเข้ามาสู่โหมดการอธิบายนะครับ ขั้นตอนการ หาผลลัพธ์ที่ถูกต้องจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ วิธีนี้ก็จะเอาไว้สำหรับในการตรวจคำตอบนะครับ ตรวจหาว่าเรานั้นทำถูกต้องไหมนะครับ ตรวจเช็คคำตอบนั่นเองนะครับ มาดูอีกโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ มาให้เพื่อนๆลองลับสมองกันดูนะครับ6หารด้วย2วงเล็บ1บวก2เท่ากับเท่าไหร่นะครับ นี่ให้ลองเพื่อนๆคิดกันดูนะครับ ถ้าใช้ Google Lens ส่องเราจะได้คำตอบและก็ผลลัพธ์ และก็วิธีการหาผลลัพธ์ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ลองไปดูกันครับ เปิด Google Lens ขึ้นมานะครับ จากนั้นปรับไปที่โหมดการบ้าน แล้วเอาไปส่องในโจทย์ที่เราต้องการนี่นะครับ ตั้งโฟกัสให้อยู่ในกรอบ สีขาวนี้ จากนั้นก็กดโฟกัสนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ผลลัพธ์พร้อมกับวิธีการแก้โจทย์อย่างไรก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ แตะที่ตรงนี้รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะประมวลผลมาให้เรียบร้อยคำตอบก็คือ 9 นั่นเอง ส่วนเราอยากรู้ว่า มีวิธีคิดอย่างไรนะครับ เราก็สามารถ กดที่ drop down นะครับดูได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็จะรู้ขั้นตอนการ คิดนะครับว่ามีวิธีการทำงานอย่างไรนะครับ ในการหาผลลัพธ์นั่นเองของคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ในส่วนของการตรวจสอบขั้นตอนนะครับ การได้มาซึ่งผลลัพธ์นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถก๊อปข้อความหรือก๊อปโจทย์เนี้ยส่งไปในโลกโซเชียลได้อีกนะครับย้อนกลับไปเห็นไหมครับคัดลอกข้อความอยู่ด้านบนนะครับหรือจะเป็นในส่วนของคัดลอกไปยังคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้นะครับหรือจะสามารถ แก้ไขสมการคณิตศาสตร์ก็ได้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ ผมสามารถเพิ่มเข้าไป นี่นะครับผมก็จะบวก 5 เข้าไปนะครับลองดูนะครับ เราก็สามารถกดหาผลลัพธ์ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คำตอบออกมาแล้วเท่ากับ14นะครับเราก็สามารถ ดูวิธีการแก้โจทย์ก็แตะที่ปุ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้นเราก็จะ เห็นผลลัพธ์ขึ้นมานะครับพร้อมกับวิธีการแก้ปัญหาหรือแก้โจทย์เป็นขั้นตอนนะครับ ข้อดีของ Google Lens อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ปกครองนะครับ ก็จะสามารถสอนคณิตศาสตร์ลูกแล้วเป็นสเต็ปนะครับทำให้เรามองเห็นภาพการ แก้โจทย์สมการต่างๆได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ ในการที่จะตรวจคำตอบของบุตรหลานหรือนักเรียนเอาไปใช้ในการตรวจคำตอบก่อนส่งครูนะครับว่าเราทำถูกไหมก็สามารถแก้ไขสามารถ ตรวจสอบได้นะครับนี่ก็เป็นผลดีของ Google Lens ครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับ Google Lens นะครับควรที่จะหาโหลดติดไว้ในเครื่องนะครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำ Google Lens ช่วยแก้โจทย์ยากๆวิชาคณิตศาสตร์นะครับด้วยฟังก์ชันที่ชื่อว่า การบ้านนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันการบ้านนี้นะครับจะมาช่วย หาคำตอบนะครับตรวจหาคำตอบนะครับวิธีการ ได้มาซึ่งคำตอบนะครับก็จะทำให้เรานั้นเกิดความเข้าใจ ในวิชาคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะครับกับการแก้โจทย์ต่างๆนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ นะครับสำหรับฟังก์ชันการบ้านนอกจากฟังก์ชันการบ้านแล้วนะครับ Google Lens ก็ยังมีอีกหลายฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันแปลนะครับฟังก์ชัน ข้อความค้นหา ร้านอาหารหรือสถานที่ต่างๆรวมไปถึงการช้อปปิ้งต่างๆนะครับ Google Lens ก็ยังมีฟังก์ชันเหล่านี้ ไว้คอยตอบโจทย์ชีวิต ไลฟ์สไตล์ของเรานะครับว่าจะชอบใช้แบบไหนนะครับก็แนะนำ นะครับแนะนำที่จะให้เพื่อนๆนั้นได้ทดลองโหลดมาใช้งานกันดูกับ Google Lens นะครับซึ่ง มีฟีเจอร์มากมายมากนะครับแล้วก็มี AI ที่ฉลาดและเก่งในการ ช่วยเหลือเรานะครับทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างง่ายและสะดวกยิ่งขึ้นนะครับอยากรู้อะไรก็ถ่ายรูปเอานะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ Google Lens นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ฝากไว้เช่นเคยถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์นะครับถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกัน ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ